เรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ได้อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวในที่ห่างไกลผู้คน พวกเขามีอาชีพเป็นเจ้าของฟาร์มแกะนะครับ คนทั้งคู่เลือกที่จะขออยู่ห่างไกลเพื่อความสงบสุขของตัวเอง ทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็เหมือนเดิมอยู่ทุกๆวันและก็วนลูปไปอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งเรื่องราวความประหลาดและก็น่าตื่นเต้นมันก็ได้เกิดขึ้นกับพวกเขา เมื่อวันหนึ่งแกะของพวกเขานั้นได้ออกลูกออกมาเป็นครึ่งคนครึ่งแกะ หัวเป็นแกะตัวเป็นมนุษย์ เขาทั้งสองคนนั้นตกใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก และมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ พวกเขาทำอะไรไม่ถูกนะครับ เพราะก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน สัตว์ประหลาดตัวนี้เกิดมาพร้อมกับความแข็งแรง เหมือนกับมนุษย์แทบทุกอย่าง แต่ก็จะมีเพียงแค่หัวเท่านั้นที่ยังเป็นแกะอยู่ เขาทั้งสองคนปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับสัตว์ตัวนี้ดี จะเลี้ยงมันต่อหรือว่าจะฆ่ามันทิ้ง เพราะก็กลัวว่าวันหนึ่งมันอาจจะหันกลับมาทำร้ายพวกเขาก็เป็นไปได้ สุดท้ายพวกเขานั้นก็เลือกที่จะเก็บมันเอาไว้เพราะความเอ็นดู และก็จะขอเลี้ยงมันเหมือนลูกคนหนึ่ง อันที่จริงแล้วนะครับ คนทั้งสองนั้นก็อยากที่จะมีลูกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะทำวิธีไหนก็ตาม พวกเขาก็มีลูกเป็นของตัวเองไม่ได้สักที พอเธอตั้งครรภ์ทีไรเธอก็แท้งลูกตลอด จนกระทั่งได้เจอกับสัตว์ตัวนี้ จึงขอเลี้ยงเอาไว้แล้วก็เอามาเป็นลูกของตัวเอง เธอพยายามเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยนะครับ เปรียบเสมือนลูกคนหนึ่ง คอยป้อนนม คอยห่มผ้า แล้วก็หาเปลมาให้นอน แถมยังตั้งชื่อสัตว์ตัวนี้ด้วยว่า อาด้าวันเวลาผ่านไปหลายเดือน สัตว์ครึ่งคนตัวนี้ค่อยๆโตเป็นเด็กเต็มวัย มันรับรู้การสื่อสารเหมือนคนได้ ฟังภาษาคนออกเหมือนเด็กทั่วไป การกินการอยู่เหมือนคนทุกอย่าง แต่จะมีอย่างหนึ่งที่มันทำไม่ได้ก็คือ มันไม่สามารถพูดภาษาคนได้นั่นเอง อาดาเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันโตเร็วกว่าเด็กมนุษย์ปกติ จนพวกเขานั้นต้องดูแลมันอย่างใกล้ชิด เพราะกลัวว่ามันจะเกิดอันตราย สัตว์ครึ่งคนตัวนี้มันก็มีแม่แท้ๆของมัน ก็คือแกะในฟาร์มของพวกเขานั่นเอง แม่ของมันนั้นคอยร้องเรียกหาอยู่ตลอดเวลา พอพวกเขาทั้งสองได้แอบเอามันมาเลี้ยงเพื่อเป็นลูกของตัวเอง แม่ของมันคอยเรียกหาอยู่ตลอดนะครับ เพราะความคิดถึงลูก แต่คนทั้งสองนั้นก็เหมือนกับว่าจะเห็นแก่ตัว และก็คอยไล่แม่แกะตัวนี้ให้ไปไกลๆ แล้วก็อย่ามายุ่งจนกระทั่งวันหนึ่งอาดาก็ได้หายตัวออกไปจากบ้าน พวกเขานั้นพยายามตามหาในที่ต่างๆ และพวกเขาก็ได้มาเจอมันนะครับ ที่ได้นอนเปลือยกายอยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บกับแม่แกะของมัน พวกเขาทั้งสองรีบพาอาดาเข้าบ้าน ส่วนแม่แกะนั้นก็วิ่งตามหาลูกอย่างไม่ลดละ และก็อยากที่จะได้ลูกคืน แต่ทว่าเธอนั้นก็ได้ตะคอกแล้วก็ไล่แม่แกะตัวนี้ให้ไปไกลๆ แล้วก็อย่ามายุ่งกับลูกของเธอในวันที่ฝนตกหนักวันหนึ่ง เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ เพราะว่ารำคาญเสียงของแม่แกะที่คอยร้องเรียกหาลูกอยู่ตลอดเวลา เธอจึงได้ตัดสินใจจบชีวิตของแม่แกะตัวนี้ซะ เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม และก็ได้เอามันไปฝังเอาไว้ ภาพตัดมาในอีกวันนะครับ พี่ชายของสามีเธอเนี่ยก็ได้แอบมาหาพวกเขาแบบไม่ได้ตั้งตัว และเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเขาได้เห็นมนุษย์แกะเดินออกมา นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยพวกเขาทั้งสองบอกว่านี่คือลูกของพวกเขาเอง มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างให้กับพวกเขา และเราก็จะขอเลี้ยงมันเหมือนลูกคนหนึ่ง ตายละวะนี่กูมีหลานเป็นแกะละไงวะ เขาทั้งสามใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ พี่ชายของสามีเธอเนี่ยก็คอยช่วยเหลืองานอยู่ตลอดเวลา แต่ดูเหมือนกับว่าเธอนั้นจะไม่อยากให้พี่ชายสามีอยู่ที่นี่สักเท่าไหร่ วันนี้สามีเธอกับพี่ชายเนี่ยก็ได้ไปช่วยกันทาสีรั้วบ้านนะครับ แต่เขานั้นก็ขอตัวเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะมาเข้าห้องน้ำ จริงๆแล้วพี่ชายสามีได้ยินเธออาบน้ำนะครับ เขาก็เลยคิดว่าจะเข้ามาแอบดูสักหน่อย เพราะว่าเธอนั้นไม่ปิดประตูห้องน้ำ พอเขาได้เดินมา เขาก็ต้องเห็นว่าเธอกับอาด้ากำลังอาบน้ำอยู่ มันจึงทำให้เขาทนไม่ไหวและก็ได้ยืนดูอยู่แบบนั้น จนกระทั่งสามีของเธอได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้ถามเขาว่า พี่มาทำอะไรตรงนี้ นายเปเตอร์พี่ชายจึงได้บอกนะครับว่า พอดีเดินมาเข้าห้องน้ำนะไม่มีอะไรหรอก แต่นายดูนั่นสิ เมียนายกำลังอาบน้ำอยู่กับสัตว์ นี่มันอะไรวะเนี่ย สามีเธอจึงได้ตอบนะครับว่า พี่อย่ามายุ่งได้ไหมนี่เป็นความสุขของครอบครัวผม คนทั้งสามออกมาช่วยกันวางเมล็ดของมันฝรั่งนะครับ หลังจากเสร็จงาน นายเปเตอร์เนี่ยก็แอบเดินมาหาเธอที่รถ และเขาก็มาพูดกับเธอว่า เมื่อวานตอนที่เธออาบน้ำทำไมเธอถึงไม่ปิดประตูห้อง เธอตั้งใจเปิดมันเอาไว้เพื่อให้ฉันได้เห็นเธอใช่ไหม ส่วนเธอนั้นก็ได้บอกนะครับว่า มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะเวลาฉันอาบน้ำ ฉันก็ไม่เคยปิดประตูเลย พี่อย่ามาคิดแบบนี้เลยมันไม่ดี ฉันเป็นเมียของน้องชายพี่นะ อย่ามาทำแบบนี้ นายเปเตอร์ดูเหมือนกับว่าเขาก็จะไม่ชอบสัตว์ประหลาดตัวนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเขากลัวว่าวันหนึ่งนะครับ ถ้าวันหนึ่งมันโตเต็มวัย มันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายมนุษย์อย่างพวกเราก็เป็นไปได้ นายเปเตอร์แอบพาอาด้าเดินออกมาจากนอกบ้าน และหวังจะจบชีวิตมันซะ แต่สุดท้ายเขาก็ทำมันไม่ลงนะครับ เพราะความสงสาร แล้วก็เลือกที่จะเป็นมิตรกับมัน เธอได้ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะอาด้าหายตัวไป จนเธอได้เห็นว่าอาด้าได้มานอนกับลุงเปเตอร์นั่นเอง เธอมองด้วยความดีใจนะครับ ที่ลุงกับหลานเข้ากันได้สักที ต่อไปนี้จะได้อยู่กันอย่างมีความสุข เช้าวันต่อมา นายเปเตอร์เนี่ยก็ได้อาสาออกไปขับรถไถช่วยงานในไร่ และเขาก็ได้เอาอาด้าไปด้วย ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อาด้าโตเป็นหนุ่มน้อย และก็ตั้งใจฟังที่ลุงเปเตอร์พูดทุกอย่าง ส่วนสองผัวเมียนั้น พออาด้ากับพี่ชายไม่อยู่ ก็เลยจะขอจัดหนักกันซะหน่อย เพื่อที่จะได้มีลูกจริงๆกันสักคน ผ่านมาในช่วงค่ำนะครับ พวกเขานั้นก็ได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันขึ้น พวกเขาดูบอลด้วยกัน อาดาตั้งใจดูเป็นอย่างมาก เหมือนเด็กน้อยคลั่งฟุตบอล พอทุกคนเมาได้ที่ เธอก็เลยลุกขึ้นไปเปิดวิดีโอที่ลุงเปเตอร์เคยเป็นนักร้องมาก่อน พวกเขาจึงเต้นรำกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งหมาพวกเขาก็ได้เห่าเหมือนมีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน อาดาพอได้ยินเสียงหมาเห่า เขาเลยได้วิ่งออกไปดู มันจึงได้เห็นอะไรบางอย่างแอบเข้ามาในบ้านนะครับ อาดาจ้องมองด้วยความสงสัยว่ามันคือตัวอะไร ส่วนหมานั้นก็วิ่งเข้าไปหาเพื่อที่จะไปกัด แต่สุดท้ายมันก็ต้องโดนฆ่าตาย หลังจากนั้นอาดาก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านเพราะความกลัวนะครับ มันวิ่งเข้าไปส่องที่กระจก และมันก็ได้เห็นอะไรบางอย่างจากตัวของมัน ส่วนคนทั้งสามนั้นก็ดื่มไปหนักจนสามีเธอรู้สึกไม่ไหวและก็เลยขอตัวเข้าไปนอน ตอนนี้ก็เลยเหลือเพียงแค่เธอกับพี่ชายของสามี นายเปเตอร์พอได้เห็นว่าน้องชายตัวเองเข้าไปหลับอย่างไม่รู้ตัว เขาจึงพยายามที่จะเคลมเมียของน้องชายนะครับ แต่เธอนั้นก็ไม่ค่อยที่อยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะก็ไม่อยากที่ทำให้สามีเสียใจ และอีกอย่างนายคนนี้ก็เป็นพี่ชายแท้ๆด้วย แต่ทว่านายเปเตอร์กลับพูดขู่เธอไปนะครับว่า ถ้าเธอไม่ยอมฉันจะไปบอกกับอาดาว่าเธอนั่นแหละเป็นคนฆ่าแม่แกะของเขา พอเธอได้ยินอย่างนั้น เธอก็เลยไม่รู้จะต้องทำอย่างไรนะครับ และเธอก็ไม่อยากที่จะให้อาด้ารู้ว่าเธอนั้นเป็นคนฆ่าแม่แท้ๆสุดท้ายเธอก็เลยต้องยอมที่จะไปเป็นเมียของพี่ชายสามีคน หลังจากนั้นเธอก็ได้บอกนายปีเตอร์นะครับว่า ถ้าอยากจะจัดกันก็มาที่ห้องนี้จะดีกว่า เธอได้จูงมือนายปีเตอร์เข้าไปที่ห้อง และก็ได้เล่นตามน้ำไป ในขณะที่พี่ชายเผลอ เธอจึงได้ผลักเขาเข้าไปที่ห้อง แล้วก็ได้จับขังสงบสติเอาไว้ เพราะเธอก็ไม่อยากที่จะทำผิดกับสามี หลังจากได้จับนายเปเตอร์ขังเอาไว้ เธอก็เลยเดินไปดูสามีนะครับว่ายังหลับดีอยู่หรือไม่ เธอจึงใช้เวลานี้ไปแต่งตัวแล้วก็เก็บข้าวของของพี่ชายใส่กระเป๋า และเธอก็ได้เดินไปปลุกนายเปเตอร์แล้วก็บอกว่า ตอนนี้พี่ต้องออกไปจากที่นี่ได้แล้วนะ เพราะไม่อย่างนั้นวันหนึ่งฉันต้องตกเป็นเมียของพี่แน่ๆ และมันอาจจะทำให้สามีเสียใจ เธอขับรถไปส่งเขาที่ถนนนะครับ ส่วนพี่ชายนั้นก็นั่งเงียบไม่พูดอะไร กูไปก็ได้ว่าเสียดายจริงๆ อีกนิดเดียวก็จะได้แล้ว เธอได้ส่งเขาขึ้นรถนะครับ แล้วก็ให้เงินติดตัวไปนิดหน่อย พร้อมกับอวยพรให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนดีๆ และอยากกลับมาที่นี่อีก และหลังจากนั้นคนทั้งสองก็กอดและก็ล่ำลากันด้วยดี โธ่น้องสะใภ้ เบื่อน้องชายของพี่เมื่อไหร่ก็บอกพี่ได้นะ พี่พร้อมที่จะมาหาได้ทุกเมื่อ ภาพตัดที่สามีเธอกับลูกแกะตัวนี้ เขาตื่นขึ้นมาและเขาก็พาอาดาออกไปเดินเล่น และก็ได้เอาน้ำมันไปเติมรถไถที่ได้จอดแน่นิ่งอยู่ ส่วนเธอนั้นก็ได้ขับรถกลับมาถึงบ้านนะครับ และเธอก็ไม่เห็นว่าใครอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเธอจึงได้ยินเสียงปืน เธอจึงรีบวิ่งไปดูทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเธอมาถึง เธอก็ได้เห็นว่าสามีของเธอนั้นถูกยิงเข้าให้แล้ว เธอได้เห็นคนที่ยิงว่านี่มันตัวอะไรวะ ทำไมถึงเหมือนกับอาด้าเป็นอย่างมาก ร่างกายเป็นมนุษย์หัวเป็นแกะ หรือว่านี่มันจะเป็นพ่อของอาด้าที่มาทวงลูกของมันคืน เธอได้แต่จ้องมองอยู่แบบนั้นนะครับ เพราะทำอะไรไม่ได้ และมันยังเอาตัวของอาด้าเดินกลับไปด้วย เพราะที่มันมาในครั้งนี้มันก็มาเพื่อแก้แค้นให้กับเมียของมันที่ถูกเธอฆ่าตาย และมันก็จะมาเอาลูกของมันคืน เธอเพียงได้แต่มองด้วยความโหยหา และก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนี้เธอจะต้องอยู่คนเดียวแล้วสินะ แล้วเธอจะทำอย่างไรต่อกับชีวิตที่เหลือดี พี่ชายของสามีก็ไล่ให้กลับไปแล้วด้วย ต่อไปนี้คงต้องอยู่คนเดียวจริงๆ และหนังก็ตัดจบไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ